อาร์เซนอลฟอร์มดีมากครับแต่ว่าผมว่าแมนซิตี้มีทีเด็ดนะแล้วเกมนี้อยู่ในบ้านด้วย อาร์เซนอลเจอของจริงแล้ว
อืม อืม
อาจจะมีเจ็บบ้างนะแมนซิตี้แต่ผมว่าเป๊ปมันไม่ค่อยจะซีเรียสเรื่องพวกนี้ โทมัสแพจะมี
อืม อืม
ผมว่าแมนซิตี้จะเบียดได้นะ2-1
ครับ ไม่มีไคลวอลเกอร์ไม่มีจอห์นสโตนนะแต่ผมก็มองเหมือนกันนะผมมองว่าอาร์เซนอล ถึงแม้ว่าจะฟอร์มดีรูปแบบการเล่นโอเคแต่เจอของแข็งอย่างซิตี้แล้วเป็นเกมที่ซิตี้ถ้าจะเป็นแชมป์ต้องชนะเกมนี้ให้ได้นะผมมองว่าพวกเขาเน้นมากนะครับแล้วเมื่อไหร่ที่ซิตี้เน้นแล้วเล่นในบ้านโอ้โหไม่ค่อยพลาดให้เห็นจริงๆนะครับไม่ค่อยพลาดให้เห็นจริงๆผมให้แมนซิตี้ชนะทางด้านของอาร์เซนอล 3-1 เลย 3-1 เลย